มาเดี๋ยวผมพาไปเรื่องแฟชั่นโชว์ กันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณเจก็จะพาไปดูแฟชั่นโชว์อีกเช่นเดียวกันแต่จะเป็นมิติใดกันบ้างแต่มิติของผมเองนะฮะเป็นเรื่องแฟชั่นโชว์ชุดผ้าพื้นเมืองปกากยอนะครับประยุกต์สร้างความรับรู้เรื่องของอัตลักษณ์ชาว ปกากยอผ่านเครื่องแต่งกายที่สวยงามครับ ให้ดูภาพก่อนเลยนะฮะชื่องานเขาเรียกว่า Clipo Fashion Show at Robinson Lifestyle แม่สอดแน่นอนครับว่าพอบอกแม่สอดก็ต้องจัดที่ตากสิฮะ มีแม่งานใหญ่ก็คือททท.สำนักงานจังหวัดตากวัฒนธรรมจังหวัดตากปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนจัดงานดังกล่าวขึ้นอันนี้เป็นศิลปะผ้าลายแบบปกากยอนะฮะ
ของแท้แน่นอนนะฮะ
แต่เขาไปดัดแปลงดูรูปแบบอันนี้คือเนื้อผ้าก่อนผมพูดถึงเนื้อผ้า
ครับ
ลวดลายแต่รูปแบบคุณเจตดู
คือมีการประยุกต์ให้ทันสมัยให้เข้าแบบเขาเรียกว่าเขาเอาความทันสมัยใส่เข้าไป
ใช่ดูแล้วโอเคนะฮะสามารถประยุกต์ใส่ได้ในทุกๆวันเจ้าของร้านผู้ก่อตั้งคลีโปช็อปกล่าวว่าแรงบันดาลใจเขาคิดง่ายๆฮะเขาเห็นความสวยงามปราณีตของชุดกะเหรี่ยงมาแต่เด็กๆจึงอยากนำเสนอต่อยอดให้คนอื่นได้เห็นและรับรู้ถึงความสวยงามชุดพื้นเมืองนี้ แล้วก็ได้รับความสนับสนุนอย่างดีนะครับคุณธมนวันว่าไงฮะเนี่ยทางท่านผอททท
ททท.ตากเนี่ยนะครับบอกว่าการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นอีกปรากฏการณ์ที่สร้างการรับรู้อัตลักษณ์ชุมชนชาวปกากยอผ่านเครื่องแต่งกายที่สวยงามแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ครับซึ่งคาดว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจวัฒนธรรมการแต่งกายแบบพื้นเมือง
ครับ ครับ
นะฮะให้เดินทางมาสัมผัสต้นกำเนิดผืนผ้าที่มีเสน่ห์แบบนี้รวมถึงสวมใส่ชุดพื้นเมืองในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตากนะฮะก็เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เขาบอกว่าน่าจะแปลกใหม่เนี่ยเราจะเห็นชุดปกากยออย่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะสีขาวที่เราจะเห็นน่ะเขาเรียกว่าสาวโสดใช่ไหมที่เขาจะใส่กันแบบนี้เนี่ยแต่พอมาประยุกต์มาแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ
ครับ ฮะ คือชอบเนื้อผ้าอย่างแรกเนื้อผ้าของ
อืม
ปกากยอที่ถักทอมาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะเป็นผ้าธรรมชาติแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเหมาะสมกับกับภูมิประเทศของไทยจริงๆผมชอบชื่นชอบมากนะคุณเจตผมพูดไม่ถูกคุณเจตเคยอยู่แม่ฮ่องสอนมาก่อน เสื้อกะเหรี่ยง
ครับ
เป็นชุดของชายชายกะเหรี่ยงผมชอบมากแล้วพยายามจะหาซื้อตอนไปจังหวัดตากก็เลยไม่ได้ไปที่จังหวัดตากสักทีก็หาจะหาซื้อใส่เพราะใส่สบาย
ครับ
ใส่ซับมาตอนที่เราสมมติว่า วันฝนตกวันอากาศหนาวนิดๆเนี่ยซับได้พอดีแล้วก็แขนไม่รุงรังเขาออกแบบตามอัตลักษณ์และวิถีการ
อืม นะฮะ
อยู่การดำรงชีวิตผมชอบตรงนั้นใส่เลยมันรู้สึกว่าจะเป็น อะไรที่ลงตัวเวลาตอนเราทำงานหรือว่าเดินทางไปไหน
ครับ
นะฮะ
นะก็มีการออกแบบมาให้คล่องตัวเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ